มาที่ลุงหนวดก่อน ลุงหนวดเป็นข้าราชการ และเป็นเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดินเออกรมที่ดินโทษทีนะเมื่อกี้ใส่พัฒนาไปเพราะมีที่เห็นพัฒนาที่ดินมาออกกรมที่ดินนะครับท่านก็มีรายได้ของท่านดีอยู่แล้วแต่ท่านมีวิสัยทัศน์ไง ท่านซื้อที่ไว้ และท่านก็ขณะที่ก่อนที่จะเกษียณราชการท่านก็สนท่านก็สนใจในเรื่องเห็ด จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวฟังลุงหนวดว่าไปไปมามาไปสนใจปลูกป่าไปสนใจเรื่องเห็ดอย่างไรเชิญนะลุงหนวดครับ
ครับขอบคุณมากครับดร คือ การที่ดรอานนท์เกริ่นมาเนี่ยครับก็คือ ด้วย โดยองค์รวมเลยคือเรารักธรรมชาติ เรารู้ว่าธรรมชาตินี้ยิ่งใหญ่ที่สุด สุดกว่าจะพัฒนาชีวิตมนุษย์เราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็ด้วยธรรมชาติ เพราะไอ้ความรักธรรมชาติเนี่ยพอดีอาชีพของผมเป็นช่างรังวัดออก
อ๋อ
ออก survey พื้นที่นะฮะก็ได้สัมผัสได้พบกับพื้นที่ เราได้พบกับสิ่งที่เรารัก แล้วก็ทำงานกับสิ่งที่เรารักแล้วก็ไปเห็นนี่ฮะว่าธรรมชาติเนี่ย เขาให้อะไรเรามากมายเลย สิ่งที่สิ่งที่เราเห็นภาพชัดๆเลยก็คือที่มาสนใจนี่ก็คือเห็ดเนี่ย แล้วปีนึงมีครั้งเดียว
เออ
แล้วก็แย่งกันจังเลย
เออ
แล้วทำยังไงนะเราเราเราจะปลูกมันได้มันจะปลูกได้ไหมเพราะว่าเห็ดเศรษฐกิจเนี่ยเราก็เห็นในตลาดว่าเห็ดฟางก็ปลูกได้ใช่ไหมเห็ดนางรมก็ปลูกได้เห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้าอะไรคือเห็ดปลูกได้เป็นเศรษฐกิจเนี่ยคือเป็นอาหารอาหารที่สำคัญด้วยมีโปรตีนเนี่ยมันเหมาะสมมาก แต่มีเห็ด ในฤดูกาล ปีนึงมีครั้งเดียวก็คือในช่วงฝนตก
ใช่
แล้วแล้วเอ่อเท่าที่ผมสังเกตและคนคนอีสานบ้านเราเนี่ย บางคนไม่เคยซื้อเห็ดเศรษฐกิจกินเลยเห็ดเห็ดตลาดไม่ซื้อกินเลยรอเห็ด
รอเหตุธรรมชาติที่เกิดขึ้น
ธรรมชาติ ครับผมเขาบอกว่าอร่อยปากมันคนละเรื่องกัน
อ่า
อ่าเขาบอกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานเขารอเวลาที่จะ
อืม แต่ว่าปีหนึ่งก็ช่วงเดียวเท่านั้นเองที่ได้กินนะ
ใช่ครับ ก็ ตีความง่ายๆก็ให้เยอะๆหน่อยก็ปีได้กินครึ่งปีอ่ากินไม่เกินไม่เกินหกเดือน
ครับ
นะในช่วงที่มีฝน ทีนี้พอพอเห็นตรงนี้แล้วก็อ่ามันสอดคล้องกับเรื่องที่ผม ย้ายมาราชการไปอยู่อุบลแล้วก็มีที่ซื้อที่ดินไว้แปลงหนึ่ง
อ๋อ
นะ
นะ
แล้วก็ไปเห็นเห็ดมันเกิดนี่แหละเห็ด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 โคนปลวกเนี่ย
อ่ะ
มันเกิด กำลังโผล่พ้นดินขึ้นมานิดเดียวประมาณคือคือแค่เห็นหัวว่าเออตรงนี้เห็ดเกิด
อืม
ทีนี้มัน มันดอกมันเล็กเกินไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาขุดเอา
รอก่อนคือมันเห็นมันนิดเดียวอ่ะรอก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้
ครับเราก่อน รอให้มันมันมันเป็นดอกที่เป็นอาหารได้
อืม
หรือเหมาะสมกับสภาพที่จะเอามาทำอาหาร
นี่คือความคิดของเรา
ครับผม เช้ามาก็จะเห็นคนนั่งอยู่เต็มเลย
อ๋อ
ทีนี้ในสวนเรานะ มันเป็นธรรมชาติคือเหมือนวัฒนธรรมของทางอีสานเนี่ยหรือคนทั่วไปล่ะ
เขาเรียกวิถีชาวบ้าน
เขาบอกว่ามันเกิดเอง
อ่า
ของเกิดเองใครก็มีสิทธิ์เก็บกินได้หมด
ถูกต้องคือเห็ดโคนเนี่ยนะถ้ามันเกิดที่ไหนแม้กระทั่งอยู่ในรั้วบ้านของเราเนี่ยเขาถือว่าของธรรมชาติเพราะฉะนั้นใครเห็นก่อนเก็บก่อนอย่างของผมเนี่ยที่สองร้อยไร่
มันจะเป็นอย่างนั้นครับ
แล้วผมก็มีรั้วเรียบร้อยแล้วเห็ดโคนเกิด มันปีนรั้วเลยแล้วก็เอารถพิกอัพรอเลยพอไปบอกว่าเก็บทำไมมันบอกนี่ของธรรมชาติไม่ใช่ของอาจารย์เออเช่นเดียวกันเออ
ใช่ครับแบบเดียวกันเลยคือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วเห็นเห็นละ แล้วก็มันมีแคร่อยู่แล้วก็ไปนอนนอนแคร่ เอ๊ะนอนหลับไปเผลอไปแป๊บเดียวมีคนนั่งเก็บอยู่ข้างๆอย่างเงี้ย ผมเลยถามว่าไอ้ถ้ามันออกมาตรงจมูกผมเนี่ยคงจะเด็ดเอาไปทั้งดังเนี่ยมั้ง ก็เลยนี่เป็นแรงบันดาลใจฮะทำให้ให้เกิดการศึกษาเรียนรู้ว่า เออ ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ก็คือเราต้องผลิตเองไม่ใช่คุณไปหาเอาจากบ้านใครก็ได้อย่างนั้น
อืม
แล้ว ก็เลย คิดจะสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาก็โดยวิธีการเรียนรู้ธรรมชาติ
อืม
เพราะว่ามันเพาะไม่ได้นะฮะมันไม่มีในตลาดที่บอกว่า
อาจารย์ช่วยบอกเลยนะ
ลงเพาะเพาะได้
เออ
เขาบอกว่ามัน มันไม่มีในตลาดเพราะว่ามันเพาะไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องรอธรรมชาติเท่านั้น แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อต้องรอธรรมชาติเมื่อมันนั่งรออยู่เฉยๆมันก็มีกุมารเดิม
เออ
ก็แย่งกันเหมือนเดิม
เออ
ให้เราไปสร้างมันขึ้นมาเองได้ไหมโดยการเรียนรู้ เรียนแบบส่งเสริมพัฒนาธรรมชาติ
อืม
เอาหลักการของของการเกิดเราไปส่องดูไปเรียนรู้ติดตามดูว่าเอ้ยกระบวนการเกิดเขาเกิดยังไง
อืม
ขุดลงไปดูข้างล่างสิ เอ๊ะ
แล้วไปเจออะไรเข้าไป
คือคือก่อนอื่นนะตอนเราถอนขึ้นมาแต่โคนปลวกนี่จะไม่เหมือนเห็ดชนิดอื่นเพราะเขาจะมีราก
เออ อ่า
เป็นที่มาของคำว่าเห็ดโคนมีโคนยาวไป
คนยาว
อ่าไปปริงโผล่มาจากก้อนของเจ้าปลวก
อ่า
ทุกดอกจะต้องออกมาจากเจ้าปลวกเท่านั้น
นี่แสดงว่าลุงหนวดที่เริ่มสนใจไม่ใช่ว่าดูเฉพาะที่มันโผล่มานี่นะ นะอยากรู้อยากเห็นก็ขุดเข้าไปแล้วขุดไปเจออะไร
คือขุดไปแล้วคือมันคือรังปลวกเราจริงๆใช่ไหม
เออ เออ
มันเป็นชื่อที่ ทางภาคอีสานที่เรียกเห็ดปวก
โอเค
แล้วก็ที่ภาคกลางเรียกเห็ดโคนก็จริงๆก็เป็นกายภาพทั้งคู่
อ่า อืม
ก็คือกายภาพของดอกเห็ดมันมีโคนก็เลยเรียกเห็ดโคนแต่กายภาพของพื้นที่เกิดเกิดจากรังปลวกก็เลยเรียกเห็ดปลวก
อืม ครับ
เพราะพอเราเรารู้แล้วอ่ะ แล้วตรงอื่นน่ะ มันมันมันเป็นเห็ดปลวกมันเกิดจากปลวก อย่างเดียวไหม ยืนยันได้ว่าจากการ ตรวจสอบจากการพิสูจน์ด้วยตนเองเนี่ย
ครับ
ถ้าเจอเห็ดตัวไหนคุณลงไปดูเลยถ้าไม่เกิดมาจากก้อนจาวบวกเป็นไปไม่ได้ไม่มี
นี่ก็คือหลักการที่แท้จริงว่าไอ้ดอกเห็ดที่เกิดมาให้เรากินเนี่ยมันก็เกิดมาจากดงพญาหรือหรือเขาเรียกจาวปลวกนะนะเออนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกิดมาจากตรงนั้นนะครับแล้วแล้วไงฮะ ครับ
ขอเสริมตรงนี้
จะเสริมแต่อาจารย์เสริมได้เลย
ก่อนที่จะ ลืมนะคะ
นะฮะ
คือการทำเห็ดปลวกและเห็ดโคนปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราซื้อดอกจากตลาดมา เราก็ไม่รู้ว่าคู่ของมันเนี่ยคือปลวกตัวไหน
อ่า
นะคะพอเอาเห็ดมาปลูกแล้วก็ โคนก้านยาวบ้างก้านอ้วนบ้างโคนจิกบ้าง
เราก็ไม่รู้ว่ามันมาจาก
แต่ปลวกไม่รู้ตัวไหน
ปลวกชนิดใด
ค่ะแต่ตอนนี้อาจารย์ก็พัฒนาขึ้นว่า จากจาวปลวกเนี่ยนะคะที่บอกตะเกียนะคะอาจารย์ก็เอามาเลี้ยงแล้วก็พอขึ้นดอกเห็ด ก็คือได้เห็ดนั้นมาขยายได้เยอะๆเท่าไหร่ตัวปลวกลุงปลูกหนวดก็เอามาเลี้ยงก็เอามาเลี้ยงคู่กันเราก็จะ ชักคัด
จะไปด้วยกันได้
ชักคัดไปเลย
ครับ
คือไหนนี้เราได้ดอกเห็ดมาไม่รู้
นี่ไง ครับ
ได้ปลวกมาไม่รู้เห็ดคู่กันคือตัวไหน
อาจารย์กำลังพูดว่าที่ลุงหนวดส่งไปที่อาจารย์เจี๊ยบส่งไปให้อาจารย์เนี่ยอาจารย์ยังไม่รู้ว่าปลวกชนิดไหนเพราะฉะนั้นต่อไปมันต้องร่วมกันว่าสมมติว่าเห็ดโคนตาบ เห็ดโคนจิกลุงหนวดส่งไปต่อไปลุงหนวดอาจจะต้องถ่ายรูปไอ้ปลวกไปให้อาจารย์ด้วยและอาจารย์ก็ไม่ใช่นักเอ่อกีตา อาจารย์ก็ต้องส่งไป วิเคราะห์ดูว่าไอ้ปลวกนี่เป็นยังไงนะอย่างอาจารย์นรไทยนี่ก็จบเรียนกีตาแต่ก็คงไม่รู้เรื่องปลวกนะแต่มันมีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องปลวกซึ่งอาจารย์ก็มีมี literature อยู่แล้วนี่ไงมันจะต้องร่วมกันเดี๋ยวต่อกำลังกำลังน่าสนใจว่ามันเป็นปลวกแต่ละชนิดให้เห็นแต่ละชนิดหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับอันนี้อันนี้ผมยืนยัน ตามที่อาจารย์พูดทั้งหมดเลย คือ เห็ด เห็ดเห็ดเห็ดโคนเห็ดโคนปลวกเนี่ยก็มีหลายชนิด นะฮะหลายหลายชนิดมากอ่าตัวอย่างเนี่ยเห็ดโคนดอกใหญ่เห็ดโคนดอกเล็กเห็ดปลวกสีแดงเห็ดปลวกสีดำ
โอ้
เห็ดดอกใหญ่ก็ใหญ่มากเลยเห็ดปลวกกาบนี่จะคือดอกอ่าหมวกดอกเท่าฝาหม้อเลยฮะ
โอ้
หนาหนาเป็นสิบเซนก็มีที่ดอกใหญ่ๆ
โอเคมาถึงจุดนี้นะ
ครับผม
สมมติเราเห็นโคนดอกเล็กดอกใหญ่ดอกแรงด่างเนี่ยแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ชนิดของปลวกด้วยนะ
ถูกต้องครับคือจากการจากที่ผมบอกว่าผมขุดดูอะว่ามันเกิดยังไงคือเราเรียนรู้เรียนรู้ว่าธรรมชาติเขาเกิดยังไงก็ลำดับแรกจะเจาะลงไปขุดลงไปดูว่ามันเกิดจากจาวปลวกทุกดอก นี่คือเคสที่หนึ่งเคสที่สอง จาวปลวกก็มีรูปร่างไม่เหมือนกันซะทีเดียว
เออ
สีก็ไม่เหมือน
เออ
ทีนี้โดยเฉพาะไอไอ จาวปลวกในในในรังที่ไม่ไม่มีเห็ดเกิดนะฮะกับในรังที่มีเห็ดเกิดสีสันหรือรูปรูปแบบคือมันมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เพราะมันไม่มีเชื้อเชื้อราเห็ดเข้าไปอาศัยหรือหรือจะเชื้อราเขาจะมีเชื้อตัวอื่นแต่เขาไม่มีเชื้อเห็ดโคน
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ ปลวกที่มีเยอะแยะมากมายฮะใช้คำว่าเราเดินไปตรงไหนก็มีรังปลวกแต่มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นมันอยู่ใต้ดิน
อืม
ปลวกมีสองชนิดฮะประเภทสร้างสร้างรังขึ้นมาเป็นโพรงที่ขึ้นในแนวดิน
เป็นจอบ
นั่นเรียกว่าจอมปลวกกับปลวกชนิดหนึ่งอ่าสร้างจอมปลวกกระจายไปในแนวราบ
อ๋อ
ไม่โผล่ขึ้นมาให้เห็นเลย
เออเออเออ
เราจะรู้ได้อย่างเดียวว่ามันมีรังปลวกก็เห็นตัวปลวก
เออ
หรือเราขุดดินทำการเกษตรเนี่ยเราก็จะเจอเป็นก้อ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 น
เออเออ
แต่พื้นเป็นพื้นราบธรรมดามีหญ้ามีอะไรเป็นเป็นพื้นปกติ
ถึงว่าบางครั้งเราอาจจะเห็นเห็ดโคนเนี่ยเกิดในพื้นที่ราบโดยไม่มีจอมปลวกก็มี
ใช่ครับแต่มันมีปลวก
มันมีตัวปลวก
ที่ ที่ไม่ไม่ทำรังขึ้นขึ้นมาเป็นจอมปลวกแต่ทำรังกระจายไปทางแนวแนวระนาบ
ครับ
กระจายแผ่ไปคือมันก็เป็นที่มาของอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเว้นเว้นผู้สอนต่อไป ก็พอเรารู้อย่างนี้ปั๊บตอนขุดเจาะดูเนี่ยตัวปลวกก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
นะแต่จริงๆในปลวกรังเนี่ยมันมีตัวปลวกไม่เหมือนกันอยู่แล้วก็มีปลวกทหารปลวกงานปลวกอะไรเนี่ยตัวเขาจะไม่เหมือนกันรูปร่างก็ไม่เหมือนกันแต่ว่า เหมือนกับองค์รวมเนี่ย มันคนละสายพันธุ์กับรังไอ้ที่ออกเห็ดเห็ดปลวกฟางเห็ดปลวกแดงเห็ดปลวกปีที่ ที่สีไม่เหมือนรูปร่างไม่เหมือนปลวกก็ไม่เหมือน จาวปลวกก็ไม่เหมือน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าจะทำทำการศึกษาจะต้องทำงานเชิงละเอียด ต้องจดบันทึกกัน แล้วก็เอามาเทียบเคียงกันว่ามันจะยืนยันได้แน่นอนปลวกแบบนี้ตัวแบบนี้สายพันธุ์นี้รูปร่างของรังเป็นแบบนี้จะออกให้เห็ดแบบนี้
ครับจริงๆแล้วที่ลุงหนวดพูดเนี่ยทางกรมป่าไม้และท่านอาจารย์อรดีได้ส่งไฟล์และหนังสือของกรมป่าไม้เขาก็ได้ศึกษามาอยู่แล้วและชนิดของปลวกแล้วเห็ดที่เกิดจากปลวกแต่ละชนิดนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะพาสไอ้หนังสือนี้ไปให้นะครับซึ่งเขาก็ศึกษาไปอยู่แล้วตรงกับที่ลุงหนวดได้พูดแต่ที่นี้ลุงหนวดสนใจอย่างไรว่า พอไปรู้ว่าเห็ดปลวกหรือเห็ดโคนมันเกิดจากปลวกแล้วลุงจะมาเพาะเห็ดเนี่ยไปคิดอย่างไรหรือไปเรียนมาจากที่ไหน
การเรียนจากตรงนั้นแหละครับ
เออ
เรียนจากรังปลวกนั่นแหละครับ
เออ
เรียนจากเห็ดที่เราเห็น คือเรียนจาก สิ่งที่เป็นจริงที่เราเห็น
ครับ
แล้วก็ย้อนกลับไปว่ากระบวนการเกิดกระบวนการดำรงชีวิตมันเป็นยังไง
อืม
ก็ ขออนุญาตไป ร่วมรับคนอื่นนิดนึงแต่ว่าคงไม่เสียหายอะไรเขาบอกว่า เชื้อเห็ดปลวกแบบเนี้ย แบบแคปซูลเป็นเม็ดเป็นเม็ดไปฝังที่ไหนฝังใต้ต้นอะไรก็เกิดไอ้ทำแบบนี้เนี่ยมันมันเสียหายมากเพราะว่า
ครับ
มันไม่ใช่ความจริง
เออ
มันเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นเลย
อ่าอ่า
เอาแคปซูลไม่รู้ในแคปซูลใส่อะไรไปไม่รู้แล้วบอกว่า อ่า ฝังมากได้เยอะฝังมากได้มากปลูกสิบห้าวัน
สิบห้าวันได้เห็ดปลวกเต็มเลย
กินเก็บเห็ดกิน แล้วเก็บกินทั้งปี
แล้วลุงหนวดซื้อเขามาใช้ไหม
<laughs> ไม่รู้จะทำยังไงได้
อ่า
คือมีแต่เห็นใจ คนรับสื่อ
โอเคตอนนี้ ลุงหนวดกำลังศึกษาอยู่ว่าปลวกนะฮะมันมีปลวกงานปลวกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันก็เพาะเส้นใยหรือเพาะเชื้อราเพื่อเป็นอาหารของมัน นะฮะทีนี้ การเพาะปัจจุบันเนี่ยที่เห็นบอกว่าสามารถ ย้ายรังปลวกให้เห็ดปลวกด้วยเห็ดโคนให้เกิดตามที่เราต้องการได้อย่างนั้นเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
เออ เอาเอา เอาพื้นฐาน ข้อเท็จจริงก่อนนะฮะคือปลวกมีทั่วไปแต่เห็ดโคนเห็ดโคนปลวกนั้นไม่มีทั่วไป
ครับ อ่า
เพราะว่าเขาไม่มีคู่ นี่ผมก็เลยวิธีคิดผมก็ทำตัวเป็นพ่อสื่อ จับคู่ให้เขาก็คือปลวกเขามีอยู่แล้วแต่เขายังไม่มีแฟน
นั่น ครับ อืม
เราไปหาแฟนก็คือเอาดอกเห็ดเอาเชื้อเห็ดเข้าไปใส่ให้เขาให้เขาพึ่งพาร่วมชีวิตกัน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยถ้าเรามีรังปลวกอยู่แล้วเราก็สามารถจะมีเห็ดโคนปลวกกินได้
อืม อ่าโดยไปเอาดอกเห็ด
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ฮะเอาดอกเห็ดมามันก็ขึ้นขึ้นกับข้อจำกัดที่ว่ามันแมทกันไหมไอเห็ดสายพันธุ์นี้มันจะต้องการปลวกชนิดนี้หรือไม่ดังนั้นวิธีทำของผมก็คือ
อ่า
ใช้ ใช้ดอกเห็ดหลายๆสายพันธุ์ในแต่ละครั้งที่จะที่จะเอาไปให้
อืม
คือเราไม่ยังไม่รู้ไงว่าเขาเขาเขาแมทกันไหมเขาเลือกกันไหมเขาจะรักกันหรือเปล่าเราไป
ครับ
ให้ตัวเลือกให้เขาอันนี้สวยไหมอันนี้
ก็คือต้องทำการวิจัย
ใช่ครับแต่ว่าแบบชาวบ้านแบบบ้านๆแบบผมก็เลยเพิ่มปริมาณชนิดเห็ด
นะ
ให้พวกเขาเลือกเอง
มีโอกาสเลือก
ใช่ฮะ
เอาเจ้าสาวเยอะๆหลายๆสายพันธุ์เนี่ยเอาไปยื่นให้ปลวกแต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันชอบ
ใช่ใช่ครับ
เอ่อ
ใช่ใช่ฮะคือคืออย่างน้อยเนี่ย
ตัวไหน
ถ้าเราถ้าถ้าผมไปเก็บเห็ดมาเองเนี่ยไอ้เห็ดเห็ดเห็ดโคนปลวกเนี่ยถ้าผมเก็บเองผมจะรู้สถานการณ์ที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด
รู้ อ่า
ถ้าแบบเราไปซื้อตลาด เราก็จะไม่มีองค์ความรู้ตัวนี้ขึ้นมาเลยคือมันเกิดจากสิ่งที่เราเรียนรู้ของเราเองว่าเออไปเก็บเห็ดปลวกอันเนี้ยผมก็ไปได้เห็ดปลวกฟางหรือเห็ดปลวกแดงเนี่ยสภาพการเกิดเป็นยังไงตอนเก็บแล้วปลวกเป็นยังไงแล้วก็ไปเลียนแบบ เลียนแบบสิ่งที่เราที่มันเกิดขึ้นจริงแล้ว
ครับ
แล้วมันก็เป็นมีมีผลสำเร็จคิดว่าณในรูปแบบที่ทำเนี่ยก็สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่
นั่นหมายความว่าพอลุงหนวดได้ไปศึกษาอะไรต่างๆพวกนี้แล้วแล้วก็เอา ไอ้ไอ้ไอ้ดอกเห็ดเนี่ยนะดอกเห็ดแก่หรือไปเพิ่มเจ้าสาวเนี่ยไปให้ จอมปลวกที่มันไม่มีเห็ดเกิดขึ้น
ใช่ครับ
นะเอาไว้ตอนนี้จอดตอนนี้ก่อน เราก็ดูข้าราชการเพราะลุงหนวดก็เป็นข้าราชการที่เกษียณนะเพิ่งเกษียณมาได้สักปีกว่ามั้ง
สามปี
สามปีแล้วเหรอโอ้โหเร็วจังนะทีนี้เรามาฟังของคนที่ยังไม่เกษียณ นะแล้วก็เป็นครูถามว่าเป็นครูอยู่ดีๆเนี่ย นะมีเขาเรียกเขาเรียกมีอะไรสิ่งอะไรที่จะ บันดาลหรือเป็นตัวที่ผลักดันนะให้ท่านมาสนใจในเรื่องเห็ดเดี๋ยวเชิญคุณครูเจี๊ยบและทั้งสองท่านเนี่ยขับรถมากันเองอันนี้ไม่ได้ขับนั่งมาเองนะแต่ว่านั่งมาจากเชียงรายแล้วก็ยังเอาครูนะสองท่านนี้ตามมาด้วยนะครับคุณครูเจี๊ยบตอนนี้ยังเป็นครูอยู่ แต่ว่าเป็นครูอยู่ดีๆเนี่ยไม่รู้ว่าคุณครูเจี๊ยบไปสนใจเรื่องเห็ดได้อย่างไรนะขอขอย้อนไปถึง จุดเริ่มต้นสักหน่อยครับคุณครูเจี๊ยบครับ
ครับผมครับก็สวัสดีพวกเรา มาฟังทุกท่านนะครับผมชื่อคุณโอพงศกรปละนะครับหรือว่าครูเจี๊ยบพารวยนะครับเพราะว่าเราทำแรกสุดเนี่ยจะทำไมคอไรซ่ากันเกี่ยวกับการเพาะเห็ดตับเต่าที่ต้นไทรของโรงเรียนแม่อ้อวิทยาคมนะครับเพราะใต้ต้นไทรนั้นจะมีใบใบไทรทับถมเยอะมากครับเพราะมีเห็ดตับเต่าขึ้นแล้วก็มีปลวกแล้วปีแรกๆเนี่ยมันมีเห็ดโคนขึ้นก่อนนะครับขึ้นไม่เยอะครับผม ครับ
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ตอนที่อาจารย์สนใจเรื่องเห็ดเนี่ยตกลงอาจารย์สนใจเห็ดอะไรก่อนอาจารย์ช่วงนั้น
เห็ดตับเต่า
อ๋อเห็ดตับเต่ามันเกิดขึ้นธรรมชาติใช่ไหมอาจารย์
เห็ดตับเต่าก่อนครับผม ก็ ใช่ครับเกิดขึ้นที่ใต้ต้นไทรเพราะต้นไทรเนี่ยท่านผอท่านแรกเนี่ยเอามาปลูกก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีเศษขี้วัวเศษทุกอย่างครับเป็นพื้นดินที่มันสมบูรณ์แล้วก็เอาเห็ดตับเต่าลงที่ต้นไทรครับ มันขึ้นเองครับ
พอเห็ดตับเต่ามันขึ้นเองเนี่ย แล้วแล้วแล้วไงอาจารย์ก็อยากจะเพาะหรือว่าอยากจะให้มันออกเยอะหรือหรือทำไงหรือว่าอาจารย์ต้องไปเรียนไปศึกษาที่ไหนมา
แรกๆสุดนะครับผมก็เอาเห็ดดอกแก่ๆเนี่ยเอาไปฝังฝังที่รากไทรแล้วครับประมาณปีหนึ่งก็มันก็ขยายพันธุ์ขยายพื้นที่บริเวณมันมันออกครับแล้วอีกปีหนึ่งผมไปเรียนที่มหาลัยแม่โจ้ครับแล้วก็มหาลัย แม่ฟ้าหลวงครับเกี่ยวกับเชื้อราเห็ดเพราะผมไม่ได้ไม่มีความรู้ทางด้านเกษตรครับผมจบครูช่างครับช่างอุตสาหกรรมมอกเชื่อมครับวันนี้มาด้วยใจนะเพราะว่าเราเรามาทำเห็ดทำทำนะครับนี่เริ่มต้นครับเมื่อปีหกสิบครับ
อ๋อ
ชาวบ้านว่าผมผีบ้านะครับว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยบ้าครับขุดสระน้ำเอาพื้นที่นาของพ่อตาแม่ยายนะครับมาทำพื้นที่ตรงนี้ประมาณสามไร่เศษครับ
นี่อาจารย์เอาดินที่ขุดมาเนี่ยนะเอามาใส่เข้าไปใน ถัง
ในกระถางครับผม
ในวงเนี่ยนะอาจารย์แล้วทำไมต้องไปรองด้วยพลาสติก
ก็ที่แรกเราจะปลูกมะนาวในวงท่อครับแต่ในในในระหว่างดินนั้นเราก็จะมีเศษเศษทางมะพร้าวใบต้นไผ่เศษไผ่ที่เราสับสับไว้เพื่อเพื่อเราคิดว่าจะเป็นอาหารของต้นมะนาว
ต้นมะนาว
ใช่ครับถูกต้องครับผม
อ่า แล้วมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับเห็ดตับเต่าเพราะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเห็ดตับเต่ามันเกิดขึ้นตามต้นไทรแล้วอาจารย์ก็ไปเอาเห็ดแก่นี่ไปใส่ต้นไทรก็ปรากฏว่าเห็ดมันเกิดขึ้นและอาจารย์ก็ เข้าใจว่ามันสามารถจะสามารถเพาะได้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าผมทดลองในต้นไทรที่โรงเรียนจะมีต้นไทรต้นชาทองฮอกเกี้ยนหูกระจงและทีนี้ครับมันเป็นเห็ดที่ลักครับถูกลักขโมยเหมือนท่านอาจารย์บอกพวกที่ลักอียิปต์ครับเห็ดออกมาก็ทะเลาะกันทีหนึ่งแล้วก็ทีนี้ผมก็หนีมาทำที่การเรียนรู้เรานะครับเอาต้นมะนาวหรือกิ่งมะนาวมาแช่แช่หัวเชื้อเห็ดตับเต่านะครับหรือว่าต้นต้นเกล็ดผวาหรือว่าดอกพุทธซ้อนดอกไม้ทุกอย่างครับที่เรา เอามาทำถ้าหลายคนบอกว่าถ้าเฉพาะเห็ดตับเต่าต้นนี่ถึงต้นสโหนอย่างเดียวครับอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดครับเพราะต้นสโหนใช้เวลาประมาณสามเดือนหรือว่าปีกว่าเขาก็ยุบครับแต่ผมมาทำที่ไม้ใหญ่จะเป็นมะกอกน้ำลูกว่ายางนาไอ้พวกนี้พวกนี้ออกหมดครับนี่นี่ปีแรกๆนะครับที่เขาว่าผมบ้า
เดี๋ยวขอย้อนกลับมาเดิมก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนกลับไปรูปเดิมก่อนนะฮะ คือคือ ที่ย้อนให้อยากให้ย้อนกลับเนี่ยอาจารย์กำลังพูดกับเต่าแต่แต่จู่ๆมาอาจารย์โชว์เห็ดโคนน่ะ นั่นหมายความว่าอาจารย์เพาะเห็ดตับเต่าแล้วก็ได้เห็ดโคนอย่างนั้นเหรอ
อันนี้ทำบริเวณเดียวกันครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเราดินขึ้นมาเป็นโพนเนาะทำทำแล้วก็ปลูกมาอยู่ครับอาจารย์ครับ อันนี้ ในกระถางนะครับ
นี่ไงคือตั้งใจเพาะเห็ดตับเต่า
ได้สองต่อ
นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอาจารย์เขาก็ใส่พวกปุ๋ยพวกอะไรต่างใส่ใบพวกไม้ไม้เข้าไป บวกแล้วก็ขึ้นเพราะฉะนั้นเห็นไหม คือใส่เข้าไปหนึ่งได้สองตั้งใจเพาะเห็ดตับเต่าแต่ได้เห็ดโคนแถมทีนี้เป็นไงเอาสองเลยสิตอนนี้
ครับผมนี้ได้สองอย่างนี้เราขยายเชื้อไปเรื่อยๆในในสวนผมได้ทำไว้สี่สิบจุดนะครับทำทำแบบจอมปลวกเทียมก็เราดูเหมือนแซนด์วิชครับถ้าเป็นภาษาราชการเรียกการทำแบบ permaculture ครับข้างล่างสุดก็เป็นขี้วัวขี้ควายก่อนแล้วมีต้นไม้วางวางไว้เราดินมากบไว้นะครับเหมือนเหมือนทำจอมปลวกเทียมเพื่อลดการเผาสองเพื่อการเลิกใช้สารเคมีในพื้นที่เพราะชาวบ้านเนี่ยเราต้องทำให้เขาดูเขาถึงจะเชื่อเราบอกว่าเขาห้ามเผานะห้ามใช้สารเคมีนะไม่ไม่มีทางเขาจะเชื่อครับตอนนี้ชาวบ้านเริ่มทำตามผมแล้วก็จะได้ผลงานตรงนี้ครับหลายๆสวนแม้กระทั่งวัดวาอารามที่เราไปทดลองทดสอบหัวเชื้อเห็ดเรานะครับท่านพระสงฆ์พระเจ้าตอนนี้ก็โอเคแล้วครับเพราะว่ามันทำได้จริงปีนี้พุทธมณฑลท่าน